แม่จุดไฟให้หน่อย ไฟให้หน่อยสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก้าเดี๋ยวแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
โอ้โหโอ้โห
แล้วระวังพุ่งใส่ลุงเสิร์ช
เออ
ต้องตั้งไว้
ระวังนะคนมาเดี๋ยวมันโดนเออ รถมารถมา
ระวังเข้าบ้านนะลูก
เอาตั้งไว้ตั้งไว้
รู้แล้ว
อย่าเดินเข้าบ้านสิอย่าเดินเข้าบ้าน
หมดแล้ว
หนูต้องมาเดิน
ยังถือไว้ก่อน
ยังถือไว้ก่อน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกเอาตั้งไว้อะ
พึ่งนะหัน
เออ
หมดแล้ว
มีแค่10 นัด
เอ้ยใครเล่นกัน
อุ้ยนัดหนึ่งทำไมมาอย่างนี้วะ
ออสการ์หนูต้องตั้งแบบนี้ลูก
เออเดี๋ยวมันเข้าหน้าคน
มาแล้วหนูขอไฟเย็น
หนูฟังแม่ต้องตั้งแบบนี้ไม่ใช่ตั้งแบบนี้
เออเดี๋ยวไปโดนรถมอเตอร์ไซค์เขา
มา
หันไปทางนู้น โอ้ หนูอยู่เฉยๆดิ
ลองยิงนะเดี๋ยวดูสิ
โอเค
ตั้งไว้ตั้งขึ้น
โอ้ย
เอาตั้งดิลูกตั้งอย่างนี้
โอ้ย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  ตั้งเสียงหน่อยลูกเอาสนุกใหญ่ละ
ตั้งลงได้ไหม
ตั้งลงมันไม่สวย ดูสิ5 อันละ เอาเลยไหม
แม่มาจุดพร้อมกันกันเถอะ
หนูต้องตั้งแบบนี้ลูก หนูต้องเอาตั้งขึ้นอย่างนี้อาก้า
อันหนูขอจุดพร้อมกันสองอันนะ เอานี้ก่อนแล้วค่อยอันนี้ เอาใช่อันนี้ก่อนแล้วค่อยอันนี้
ต้อง ไหนดูดิอันนี้อยู่อันนี้อยู่ไหนอยู่ไหนดูดิที่ต้องจุดหนูต้องตั้งแบบนี้นี่
โอเค
ตั้งแบบนี้ระวังโดนล่มอ่ะระวังโดนล่ม
มาเร็วมา
ต้องมายืนนี่กลางถนนเนี่ย
ไปยืนกลางถนนเลย
กลางถนนเลยไป
เดี๋ยวดิ มานี่
มายืนมาถนน
ตั้งยืนตั้งขึ้น
เออจุดเลย
ตั้งขึ้นอย่าหันมาทางแม่สิ
มันไม่ติด
มา
ไม่ติดอะแม่
ถือทูไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งพูดมึงนี้นะเดี๋ยว
อย่าหันมาทางนี้
มันเสียเปล่าวะ
แม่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 
นี่นะ
ประมาณนี้โอเค
โอ้ยร้อน
จะระเบิดไหมเนี่ย
โอ้ยร้อนอ่ะ
จะระเบิดเปล่า
เอาไฟแช็กอีกอันหนึ่งมาไป
เอ้ย
อันนี้ต้องเอาวางอย่างนี้ลูก เอ้า
มันเสียเปล่าวะระเบิด
แต่หนูทิ้งนะ
ฮะ
ทิ้งแล้วหันปากกระบอกมาฝั่งนี้นะ แตกแค่วงแตกนะ
มันไม่มีที่จุดเลยอ่ะปะ
เก็บไว้นานแน่เลย
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอละ เสียว
ยังไม่ติด
แม่เป็น
เสียวอ่ะ
แม่
ครับ
ไฟแช็ก
อยู่ตรงนั้นไงั
อย่าเสียงด ง
อยู่ไหนตรงนั้นนะตรง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
ว้ายเสียวอ่ะอุ้ย2 3 4 5
หมดแล้วออสการ์หมดแล้ว
6
แม่จุดได้ไงอ่ะ
7 8 9
เมื่อกี้เลียก่อนแล้วจุดมันถึงติด
10 หมด แค่10นัด
มาแม่
มันมีแบบ80นัดนะ
เท่าไหร่
100
แม่ ใช้เป็นแล้วใช่ไหม
ดู ป้าถอย
ถาม
ถ้ามันต้องตั้งไว้ดิตั้งไว้ดิ ตั้ง
แล้วติดแล้ว
ติดละอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย ไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้
อุ้ย สูงสูง
สูงเฮ้ย
สูงสูง
สูงสูง
รู้แล้ว
โดนหูเกี่ยวนะ หูแตกตับ
อุ้ยหัว
นี่แน่ นี่แน่ ฮะหมดแล้วกดไว กดไว อ่ะ อันนี้อันสุดท้ายเอามาเลย อ่ะกระเทียมก็เล่นหมดแล้ว
กลับบ้านได้อาบน้ำนอน
มา มาเลยมา
ครบแล้วอาบน้ำนอน
นี่
เหลืออะไรแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอาบน้ำนอน
มา
จะได้เล่นนานๆ
เอาลูกชิ้นมาไว้ไหนน่ะกินมั้ยน่ะอยู่ไหน
จะซื้อมากินเนี่ยหายไปไหน
ลูกชิ้นหายไปไหนอะหน้ารถเหรอ
ยังอยู่หน้ารถอยู่เลยลูกชิ้นอะไรไม่รู้เสิร์ชแบบไอ้เดี๋ยวนะ
ไม่เอาดิแม่ ระวังรถเด้อ
หมดเลย ว้าว เฮ้ ไฟยังไม่ดับไฟยังไม่ดับ
พุงทำไมมันยืดจังวะ